สวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวจาก Animal Crossing เดือนตุลามาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ยังอยู่กันในฤดูใบไม้ร่วง ต้นไม้ใบหญ้าก็จะสีส้มๆแดงๆแบบนี้ มีอะไรที่พิเศษในเดือนนี้อีกบ้าง มาดูกันเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถจับแมลงปอสีแดงที่บินอยู่รอบๆเกาะได้ และจับกุ้ง lobster สุดเท่ตัวนี้ และอื่นๆอีกมากมาย เพลิดเพลินกับเทศกาลฮาโลวีนด้วยการปลูกฟักทอง โดยฟักทองนี้จะใช้เวลา สาม วันในการเติบโต ให้น้ำพวกมันวันละนิดจิตแจ่มใสนะคะ ฟักทองพวกนี้เราสามารถปลูกซ้ำได้ หรือนำไปคราฟเป็นไอเทมต่างๆ เราสามารถซื้อฟักทองได้ที่ร้าน Nook Cranny หรือร้านรถเข็นของลีฟที่ตรงพลาซ่าก็ได้ค่ะ งานฮาโลวีนของเราจะจัดขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ อย่าลืมหาลูกกวาดมาตุนไว้เยอะๆ ไม่อย่างนั้นเพื่อนๆอาจจะโดนหลอกได้ อีกทั้งยังมีแขกพิเศษอย่างฟักทองแจ็คมาปรากฏตัว และถ้าเพื่อนๆอยากแต่งตัวในธีมฮาโลวีนด้วยแล้วล่ะก็ เสื้อผ้าและเครื่องประดับใหม่ๆก็มีให้เลือกซื้อกันนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขไปกับเทศกาลหรรษาวันฮาโลวีนนี้ และนี่ก็คืออัปเดตจาก Animal Crossing New Horizons ค่ะ